ถ้าเป็นหมูราดข้าวเริ่มต้นอย่างเดียวจะสี่สิบบาทนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อก็ห้าสิบ
ครับผม ถ้าเป็นเนื้อห้าสิบ
ใช่
และสองอย่างอย่างหนึ่งยังไง
ถ้าสองอย่างก็มีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนที่สว่างไสวที่สุด เพราะแถวนี้เขาขายแต่หลอดไฟกัน มีเยอะแยะมากมาย ทั้งไฟสายไฟสี รู้กันแล้วละสิว่าที่นี่คือที่ไหน ใช่แล้วครับ ที่นี่คลองถม แต่ก่อนเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่ ขายสารพัดอย่าง เดี๋ยวนี้ก็เหลือเล็กๆแค่นี้ละครับ ร้านไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก็พอเดินเล่นดูของต่างๆได้ ทั้งในคลองถมเซ็นเตอร์เอง แล้วก็รอบๆ พวกเครื่องมือช่าง ด้านนอกที่เป็นร้าน ก็ยังมีขายกันอยู่ แล้วถ้าเดินออกไปทางถนนเสือป่า ก็จะมีขายอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์มากมาย ทั้งอุปกรณ์เสริมหรือรับซ่อมก็ยังมีอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เป็นร้านคนจีนมาเปิดซะส่วนใหญ่ ส่วนร้านอาหารที่ผมจะพาไปวันนี้นั้น ร้านอยู่ข้างหน้านี้เอง ร้านนี้แหละครับ ร้านดังของย่านที่ขายมาอย่างยาวนาน ผ่านการย้ายร้านมาแล้วหนึ่งครั้ง เป็นร้านข้าวแกง เดี๋ยวไปดูกันเลยอาหารที่ผมนับนับดูมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ อย่างได้ เมนูดังของร้านนี้ที่ไม่ควรพลาด คือเมนูนี้
เอาแกงกะหรี่หมูจานหนึ่งครับ
ไข่กุนเชียงหรือไข่ต้มอะไรไหมคะ
เอาไข่ต้มก็ได้ครับ
ได้
แล้วก็ทอดมันก็ได้ครับ
ได้
เท่าไหร่ครับ
เอาน้ำอะไรไหมคะ มีโอเลี้ยงชาดำเย็นจ้ะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
เอาน้ำเปล่าแล้วกันครับ
เอาเป็นขวดหรือเป็นแก้วดีคะ
เป็นแก้วแล้วกันครับ
หกสิบสองค่ะ อะไรดีคะ
ตอนแรกๆผมก็สงสัยทำไมแกงกะหรี่ถึงเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีน้ำตาล จนมารู้ว่านี่คือแกงกะหรี่แบบจีน
ขอบคุณครับ
ส่วนสีน้ำตาลนั้นคือแบบญี่ปุ่น และถ้าเป็นหมูเขาจะใส่ฟัก ส่วนถ้าเป็นเนื้อเขาจะไม่ใส่ รสชาติจะออกหวานนำ นวลนวลเนียนเนียน กินคู่กับพริกชี้ฟ้าและแตงกวา อร่อยมากๆเลย
ราคาคิดยังไงนะครับ
ถ้าเป็นหมูราดข้าวเริ่มต้นอย่างเดียวจะสี่สิบบาทนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเนื้อก็ห้าสิบ
ถ้าเป็นเนื้อห้าสิบ
ใช่
และสองอย่างอย่างหนึ่งยังไง
ถ้าสองอย่างก็มีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่ว่าราดอะไร
อ๋อ แล้วแต่
ค่ะ ถ้าพุงปลาก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบ
วันหนึ่งลงอาหารกี่อย่างล่ะครับ
อ๋อทำแบบเนี้ยแหละค่ะทุกวันเลย
ประมาณกี่อย่างครับ
ก็ประมาณสิบกว่าอย่าง
สิบกว่านะ
ใช่
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ก็เปิดประมาณเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันเลย
อ่า ทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ ใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ ห้าสิบได้นะ ปกติร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สมัยก่อนอยู่ติดข้างรั้วโรงพยาบาลกลาง
อ่า อ่าร้านมีที่มาที่ไปยังไง
จะขาย ขายตั้งแต่รุ่นอากงตอนแรกก็อากงทำก่อนอากงทำเสร็จก็พ่อแล้วก็ทำ
อันนี้เป็นรุ่นที่สาม
ใช่ค่ะแต่
รุ่นที่สาม
ใช่
ก็ อาหารก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ใช่ค่ะทำเหมือนเดิมทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
อาหารของที่ร้านถ้าเป็นคนไม่กินเผ็ด ให้แม่ค้าแนะนำได้นะครับ เพราะเมนูบางเมนูคือเผ็ดจริงจัง รสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าขาประจำ พอใกล้ๆช่วงเที่ยง คนก็จะมาพร้อมๆกัน แป๊บเดียวคนก็เต็มร้านแล้ว อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งของทางร้าน ปอเปี๊ยะสด ม้วนกันใหม่ๆ รสชาติออกหวานนำ นี่คือราคา ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แผนที่อยู่ด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชม